ทำไมทุกคนถึงต้องยื่นภาษี แล้วภาษีรายได้ติดลบคืออะไร จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร รู้จริงเศรษฐกิจไทย ตลอดมาประเทศไทยเก็บภาษีได้น้อย แม้จะมีคนทำงานหลายสิบล้านคน แต่มีเพียงส่วนน้อยที่ยื่นภาษี และมีไม่กี่ล้านคนที่เสียภาษีจริง ทำให้รัฐมีงบประมาณจำกัด จะทำสวัสดิการให้ทุกคนทั่วหน้าอาจไม่ไหว ที่ผ่านมาจึงต้องเลือกช่วยเฉพาะคนเดือดร้อนก่อน ซึ่งก็ต้องมีขั้นตอนตรวจสอบรายได้ คัดกรองคนที่ไม่จำเป็นต้องได้รับออก แต่ก็อาจพลาดทำคนที่จนจริงๆตกหล่น ทำให้ยังลดความเหลื่อมล้ำได้ไม่มาก และจริงๆ การเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในไทย ก็ออกแบบมาเพื่อลดช่องว่างรายได้ โดยเก็บในอัตราก้าวหน้า ใครมีรายได้มากก็เสียภาษีมาก ใครมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ไม่ต้องเสีย และหากนำระบบภาษีรายได้ติดลบ หรือ Negative Income Tax มาใช้ รัฐจะกำหนดเส้นรายได้ขั้นต่ำเอาไว้ ใครมีรายได้สูงกว่านี้ก็เสียภาษีตามปกติ แต่ถ้าต่ำกว่ารัฐจะช่วยโอนเงินเพิ่มให้ วิธีนี้ช่วยให้คนที่รายได้น้อยทุกคนมีเงินพอใช้ชีวิต ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ตรงจุดกว่า อีกทั้งยังสร้างแรงจูงใจให้คนยื่นภาษีเพื่อรับสิทธิ์ เมื่อทุกคนเข้ามาในระบบ รัฐก็จะเห็นชัดว่าใครมีรายได้น้อย หากเกิดวิกฤตอีกก็ช่วยตรงไปที่คนจนได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลงทะเบียนใหม่ ไม่มีใครตกหล่น อย่างไรก็ตามต้องปิดช่องโหว่ไม่ให้มีทั้งการปลอมรายได้ให้ต่ำ หรือไม่ทำงานเพื่อรอรับเงิน และการใช้ภาษีรายได้ติดลบ จะทำให้รัฐมีภาระรายจ่ายเพิ่ม แต่เมื่อคนเข้าสู่ระบบมากขึ้น ในระยะยาวจะเก็บภาษีได้มากขึ้น ช่วยเสริมเสถียรภาพการคลัง และลดความเหลื่อมล้ำที่เป็นปัญหาเศรษฐกิจไทยได้